ผมมาเลย ก็ทีแรกก่อนจะสร้างอ่ะมานาคประชุม ผมมาอยู่เมืองนนท์นี่มันก็นานเลย แล้วทีนี้ก็พอประชุมเสร็จ เขาก็บอกว่า จะสร้างศาลเราบอกก็ประชุมมันหนักหนาอะไรก็ไปพิมพ์การ์ดแจกชาวบ้าน ร้านค้าต่างๆมากินเลี้ยงเริ่มแรก แล้วก็เลี้ยงตัว25ตัว ตัวละ 2,500 ตอนนั้นหูปลาฉลามยังถูก ก็เลี้ยงเสร็จก็ให้ดูแบบแผน ดูแบบแผนเสร็จก็ ลงเขาเรียกลงขันใช่ไหม ต่างคนต่างลง ก็มากก็ล้านหนึ่งมากก็2 ล้านอะไรนะรวมๆแล้วได้7.5 ล้าน กินเสร็จแล้ว แล้วก็ลงมือสร้างไป13 ล้านกว่า แล้วก็ มีอะไรอีกก็ ผลสุดท้าย ก็เหมือนกับว่า สร้างทีแรก กำแพงอ่ะอิฐก้อนเดียว เขาบอกโอ้โหสูงใหญ่ ก้อนเดียวเอาไม่อยู่ ต้องเอา2 ก้อนกลางฝา2 ก้อน แล้วผลสุดท้ายเพิ่มเงิน แล้วก็สร้างมา เกือบปีเลย แล้วก็ พอเสร็จแล้วทำพิธี เอาพระวัดเล่งนายีมาทำพิธี แล้วก็ลุง ทองฟ้านี่มา คุม แล้วผลสุดท้าย พอ ลงมือสร้างเสร็จกินเสร็จ ก็ลงมือสร้าง 11 เดือนไม่ถึงปี เพราะเขาเร่งวันเร่งคืน ไอ้พวกกรรมการเขาก็แจกน้ำคนละขวด ก็สู้กันไป วันหนึ่ง300-400 บาทก็ต่างคนต่างออกวันนี้แกออกพรุ่งนี้แกออกอะไรเนี่ยวนเวียนเพื่อไม่ให้อู้งาน ก็สร้าง11 เดือนเสร็จหลังเนี้ยไม่ถึงปี ผมหน้าที่ตอนนี้ก็ มันก็ไม่มีหน้าที่อะไรหรอกเพราะว่ามาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเขาบอกก็ดวงผมขาด แล้วชาติก่อนแกเคยผมว่าเคยอยู่กับ เจ้ามาก่อน แล้วตอนนี้ให้มาอยู่กับเจ้าอยู่ได้10 ปีหรือ20 ปีตอนนี้อยู่มา14 ปีแล้ว ก็ว่ากันไป ผมก็ ทีแรก เขาไม่ได้ให้เงินนะผมไปอยู่เฉยๆแล้วตอนหลังเขาบอกว่า ให้ 9,000 2 คนแม่บ้านคนหนึ่งแต่ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้ก็มานั่งเป็นเพื่อนเช้ามาเย็นกลับบ้านผมอยู่ในตลาด ลูกสาวขายของ ก็ความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่รู้คนเขาว่ามาขอได้อะไรเขาก็ได้นั่น ขายที่ไม่ได้มาบนขายที่ได้เนี่ยอย่างช้างเนี่ย เขาขายได้30 กว่าล้านเขาก็ไปสกัดช้างมา2 ตัวตัวเป็นแสนนะหินอ่อนเนี่ย เขาก็มาถวาย ทีแรกไอ้เทกระถางธูปเนี่ย จะ ซื้อเป็นสแตนเลส หรือทองเหลืองกลัวคนเอาไปขาย เลยให้เขาสกัดเหมือนกัน 40,000 ตอนนั้น ยังถูกนะ <laughs> ถ่ายภาพไม่ได้บอกขออนุญาตบางที ท่านไม่ให้หรือไงก็ไม่รู้นะ ผมไปถ่ายในรูปพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ 5นะ ก็ ที่ฝั่งโน้นอะ ไม่ได้ขออนุญาตถ่ายแล้วขาวจั๊วเลยเหมือนกัน ผมเคยไปถ่ายตอนป่วย ผมนึกว่าไปขัดแล้วมันจะถ่ายแล้วสวยที่ไหนได้มีแต่ภาพขาวๆก็เนี่ยของอันนี้มองไม่เห็นครับมันอยู่ที่การศรัทธาของแต่ละคน แล้วก็ ฉันก็บอกไม่รู้นะพุทโธเอาโชคดีมีชัย คิดอะไรสมความปรารถนาแล้วกันใครพูดกับผมผมพูดด้วย แล้วใครไม่พูดผมไม่ได้พูดนะเพราะว่าไม่ใช่ยิง ก็คนที่สร้างศาลเขาบอกว่าแกไม่เป็นแกเป็นพ่อค้าใครไม่พูดไม่เป็นไร ก็ให้นั่งอยู่ตรงนั้นแหละที่ผมนั่งอยู่ประจำอยู่ตรงนั้นแหละ ฉันไม่ยุ่งอ่ะเพราะว่าไม่เหมือนที่อื่นต้อนหน้าต้อนหลังไม่เอาไม่มี พระเจ้าเราสร้างเสร็จให้คนกราบไหว้ ทำบุญก็แล้วแต่เขา ผมไม่ได้แตะต้องนะก็เขาซื้อทีแรกตู้2 ใบ แล้วตอนหลังเนี่ยซื้อมาอีก2 ใบหรือ4 ใบอะรวมหมด4 5 6 ใบนะ ใครจะทำบุญมากน้อยสลึง หรือพันครึ่งพันก็แย่ลงไปในตู้ใหญ่นะตู้เซฟอะ ผมไม่ได้แตะต้องเงิน ไม่เชื่อก็เหมือนว่าต้องเชื่อ เพราะถ้าไม่บริสุทธิ์ผมอยู่ไม่ได้ เพราะผมว่าตายมาแล้วเกิดใหม่ นี่ผมอยู่นี่14 ปีเนี่ย ฉันไม่เป็นหรอกไหว้เจ้าอะไรก็แล้วแต่ผมเด็กยากจนอยู่นครปฐมเดิมที เราตลอดมาเมืองอยู่เมืองนอนได้ยังไงเมืองนักเลงก็เยอะนะสมัยก่อน <laughs> พูดแล้วเหมือนคนว่า เป็นคนจิตลาดยาวยังไม่มีเลยสมัยก่อน ที่ผมมาอยู่ มาลำบาก ก็แล้วแต่ขอสำเร็จแล้วก็ซื้อเป็นของมาไหว้ ก็ได้พูดก็พูดนะ คนที่เขาขอ อะไรได้ผลจริงๆไม่ใช่ว่าโกหกไม่ใช่เอาหน้า พูดกันตรงๆก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก่อนนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะผมมาเชื่อตอนที่ผมจะตาย <laughs> ผมโม้ไม่เป็นแต่เสียงดังฟังชัด ถ้าธรรมดามันก็ 5:30 6 โมง ก็มีคนมาไหว้อยู่เรื่อยตอนนี้บางที 4:30ก็ปิดแล้วไม่มีคน เรามานั่งทำอะไรอะ ฉันก็ไปบ้านเดินไปถึงค่อยๆเดินเกือบครึ่งชั่วโมงถึงตลาดแต่เขาเดินกัน10 นาที เราก็ต้วมเตี้ยมไปตามเนื้อเรื่องลูกให้นั่งรถผมก็ไม่นั่งผมเดิน อยากออกกำลังกาย พุทโธอย่างเดียว ก็ตอนนั้นมันป่วย รักษายังไงก็ไม่หายในหาเจ้าเมืองนนท์นี่หรือพระเมืองนนท์นี่ไม่ทำพิธีไม่หาย ไปวัดเล็กละยี่ก็ไปทำ ไม่หาย แล้วก็ คนสร้างศาลเขาถามว่ากล้าใช้เงินไหม ถ้ากล้าใช้เงินจะพาไปทำ เขาก็ไป ฉันก็ตอบเขานึกว่าคุยเล่น บอกคนบ้าอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีเงินไม่ใช้โง่ <laughs> ตอบเขาอย่างนี้แล้วก็พาไปทำพิธีเผาหลอกซื้อโลงมาลูกหนึ่งขึ้นไปบนเมรุที่เผาศพ พระ4 องค์ผมก็ถวายองค์ละ500พอทำพิธีเสร็จก็มาดูเขาสร้าง ก็สร้างเสร็จแล้วทำพิธีอะไรเสร็จเขากลับกันหมดขอให้ผมอยู่แล้วบอกเขาผมไม่เป็นอยู่ได้ยังไง พิธีการก็ไม่เป็น เขาว่าไม่ต้องเป็นใครคุยคุยด้วยใครไม่คุยไม่ต้องคุยก็ง่ายอ่ะ แล้วกระถางต้นไม้ผมก็ซื้อลูก800ลูกใหญ่ๆอ่ะ ซื้อไป12,000ผมออกเงินเองผมอยากให้ต้นไม้ ส่วนศาลเจ้าเราสวยอ่ะ ผมก็สร้างเนี่ยดูเนี่ย ดูแล้วน่ารักก็ไม่น่ารักมีศาลเจ้าที่ไหนเหมือนผม ไม่มี <laughs> โชคดีครับสวัสดี คิดดีทำดี
ศาลเจ้าแม่ทับทิม ภายในมีรูปปั้นเจ้าแม่จุ้ยป่วยเนี้ยว ที่แปลว่าเจ้าแม่ชายน้ำ หรือมักจะถูกเรียกขานกันว่าเจ้าแม่ทับทิม ซึ่งเป็นเทพธิดาที่ได้รับความเคารพนับถือจากชาวเรือและชาวประมงเป็นอย่างยิ่ง และที่มาของศาลแห่งนี้นั้นสืบเนื่องมาจากในอดีต เมืองนนทบุรี ถือได้ว่าเป็นเมืองท่าและชุมทางค้าขายทางเรือที่สำคัญ กล่าวกันว่าผู้ที่ศรัทธาและเข้ามาสักการะอธิษฐานณศาลแห่งนี้ มักจะสมปรารถนาในเรื่องของการทำมาค้าขาย เจ้าแม่ทับทิม จุ้ยบวยเสียเนี้ยในสมัยราชวงศ์ฮั่น ในสมัยกษัตริย์ฮันก้วงบูตี ประมาณระหว่างพุทธศักราช 537 ถึง 610 เจ้าแม่ทับทิมได้รับการยกย่อง และแต่งตั้งให้เป็นเทพยดาแห่งความเมตตา การุณช่วยคุ้มครองมวลมนุษย์ให้พ้นจากสัพภัย และขจัดความทุกข์ยากทั้งมวล แปะกงและแปะม่า คือเจ้าที่ตามประเพณีของจีน ชาวจีนถือว่าที่ดินทุกผืนมีวิญญาณ เจ้าที่สิงสถิตอยู่ การบูชาสม่ำเสมอ จะนำความสงบสุขมาให้ผู้ที่อยู่อาศัย ดังนั้นตามบ้านเรือนหรือวัด ศาลเจ้าและที่อื่นๆ ก็จะต้องมีศาลเจ้าที่ประจำอยู่ รูปเคารพจะทำเป็นรูปตายาย แต่งกายแบบคหบดีชาวจีน เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉสิงเอี๊ยะ หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เป็นเทพชั้นสูงที่ชาวจีนให้ความสำคัญมาก เป็นเทพองค์แรกที่จะต้องเซ่นไหว้ก่อนเทพองค์อื่นๆทุกปี โดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขาย เมื่อถึงวันขึ้น2ค่ำเดือนอ้าย และวันที่ 22 เดือน 7 ตามปฏิทินจีนของทุกปี นักธุรกิจชาวจีนจะขมีขมันนำเครื่องเซ่น มาไหว้ทูบูชาเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ